สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับลูกยอกันค่ะ นี่ใครเคยอันนี้นะคะ ลูกยอ อันนี้เป็นลูกยอที่สุกแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามีต้นอยู่ที่บ้าน แล้วมันสุกค่ะ เราก็เลยจะนำมาทำน้ำหมักเอนไซม์ลูกยอนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของลูกยอที่สุกแล้ว จะมีลักษณะเนี่ยตอนนี้มันสุกแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่จัดมากจนถึงกับเละ มันก็จะยังแข็งๆดูอันนี้ใช้แรงกดลงไปเนี่ย มันจะยังไม่เละนะคะ เขาบอกว่ามันมีสรรพคุณในการ ขับลมช่วยย่อย แล้วก็ช่วยอะไรนะตะกี้ คือสรรพคุณค่อนข้างหลากหลายมาก ลองไป search เน็ตแล้วก็หาอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แต่มีข้อควรระวังสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ ไม่ควรรับประทาน เพราะเขาบอกว่าจะมีผลต่อการหมุนเวียนของโลหิตของในระบบครรภ์นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้แท้งบุตรได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็สำหรับคนปกติเนาะเขาบอกว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นยาขับลม เป็นยาช่วยย่อยนะคะ แล้วก็ออกแก้อาการคลื่นไส้ค่ะทีนี้วันนี้เราจะไปทำเป็นน้ำลูกยอนะคะ เราก็หาโหลแก้วมา อันนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ค่ะลักษณะของที่มันสุกจัดมากๆ ถ้าบีบลงไปดูนะคะ จะเห็นว่ามันจะเริ่มเนี่ยสามารถกดลงไปได้แบบเละๆแบบนี้ละ เห็นไหมเห็นเนื้อในของมัน แล้วจะข้างในมีเม็ดเยอะนะคะ เราจะบีบมันซะหน่อยนะคะ อัตราส่วนก็คือจะใช้เนี่ยถ้ามันสุกจัดมากๆ เราก็สามารถใช้มือเนี่ยค่ะ บีบมันออกมาได้เลย เหมือนคล้ายๆน้อยหน่าค่ะ แต่ว่ากลิ่นของมันจะค่อนข้างแรงมากนะ เพื่อที่จะทำให้ตอนที่มันลงไปย่อยอยู่ในโหลอะค่ะ มันสามารถย่อยได้อย่างรวดเร็ว นี่โอ้โห บีบเอาใช้มือเลยนะเห็นไหมมันจะมีเม็ดที่มันออกมาแบบนี้ มันจะทำให้กระบวนการย่อยมันเป็นไปอย่างรวดเร็ว กระบวนการหมักมันจะได้ไม่ใช้เวลานานนักนะคะ ใช้มือบีบแบบนี้เลยเห็นไหม มันจะสามารถบีบเข้าไปได้แบบนี้เลยถ้ามันสุกจัด วันนี้มันมีลูกที่สุกอยู่แค่ประมาณ3ลูก เราก็จะใช้แค่นั้นค่ะ ส่วนอันที่ยังไม่สุกก็ต้องเอาไปตั้งเหมือนวางทิ้งไว้ก่อนค่ะ ให้มันนิ่ม นี่ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเติมน้ำตาลทรายค่ะ เราจะเติมน้ำตาลทรายนะคะ อัตราส่วนก็คือเนื้อผลไม้นะคะ เป็นอะไรก็ได้แต่วันนี้เราใช้ลูกยอใช่ไหมก็ประมาณ3ส่วนต่อน้ำตาลนะคะ วันนี้ที่เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว จริงๆ บางคนก็แล้วแต่เลยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อยก็ได้นะคะ แต่วันนี้พอดีเราไม่มี เราก็เลยจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว ใส่ลงไปประมาณ เนื้อผลไม้3ส่วนนะคะ ต่อน้ำตาล1ส่วน และน้ำประมาณ5-10ส่วนนะคะ ตอนนี้ใส่น้ำตาลลงไปก่อน1 2 เราจะใส่ไปประมาณ6ช้อนแล้วกันนะคะ อันนี้ใช้กะกะเอาเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะชั่งตวงวัดก็ได้ค่ะ ย้ำสัดส่วนอีกที3ต่อ1ต่อ5 เนื้อผลไม้น้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่านะคะ สักครู่นะเติมน้ำใส่โหลกันค่ะ นี่ค่ะ ก็กะประมาณว่าครึ่งโหลกว่าๆนะคะ คนซะหน่อยเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย น้ำตาลก็ละลายเกือบหมดแล้วล่ะค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้ ถ้าเกิดว่าลูกยอที่เรามีอยู่นะคะ มันทยอยสุกก็สามารถค่อยๆนำมาทยอยเติมใส่ลงไปได้นะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ ลูกยอมันลอยอยู่ด้านบน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราก็ตั้งทิ้งไว้ได้ประมาณสัก3-6เดือน หรือเป็นปียิ่งตั้งทิ้งไว้นานยิ่งดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝา หรือวิธีการง่ายๆในการดูว่ามันใช้ได้หรือยังก็คือ ดูว่าลูกยอที่มันลอยอะค่ะ มันจมลงไปด้านล่าง ก็ถือว่า โอเค แล้วก็ค่อยเอาน้ำมันออกมาชิมกัน แต่เขาบอกว่ากลิ่นมันแรงมากจริงๆ ทำไมมันไม่ยอมเนี่ย ทำไมวันนี้เกลียวมันไม่ยอม มันไม่ใช่ฝาของมัน อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ทำไมฝามันไม่ยอม ที่แต่โดยดี โอเค ได้ละ โอเคค่ะ นี่แหละ เราก็ตั้งทิ้งไว้ตัวนี้ อาจจะมีได้แบบนี้ ก็คือรอจนกว่าลูกยอที่มันลอยค่ะ จะตกลงไปข้างล่างเอง ก็จะถือว่าใช้ได้ แล้วก็สามารถนำน้ำมันมาดื่มได้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะคะ หรือใบยอยังสามารถ นี่ เขาบอกว่ามันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับต้นเข็มนะคะ ใบจะค่อนข้างใหญ่แบบนี้เลย ใหญ่เท่าหน้าเลยเห็นไหม ก็ใบลักษณะมันนะคะ มีเส้นใบชัดเจน อันนี้หลังใบก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนี่ ใบใหญ่มาก คือใบอ่อนสามารถเด็ดนำไปเอาไปทำ ห่อหมกได้ เอาไว้รองก้นห่อหมกค่ะ พวกอย่างพวกใบโหระพา ใบกะหล่ำปีใช่ไหม อันนี้ก็เอาใบยอไปทำได้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วถ้าเกิดมันเป็นเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนะคะ แต่ค่อนข้างนานพอสมควรเลย โอเค ไปก่อนจ้า